ก็สวัสดี เดี๋ยว ลองไว้ดีๆก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผม Bird Basic นะครับก็อย่างที่สอบถามมาไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้ติดภารกิจงานหลักเยอะไปหน่อยในการสอนโรงเรียนจะเปิดนะครับเพื่อ โดนสถานการณ์โควิดกันมาก็ นั่นนะครับ อ่ะวันนี้ก็จะมี <coughs> มีคำถามขึ้นมาที่เคยถามเข้ามาว่าในเรื่องของการใช้มือขวา อ่ะให้มันทันกันทำยังไงนะครับผมก็จะฝึกประมาณอย่างต้นคลิปนะครับ เห็นไหมครับ เวลาลง อย่างนี้ นะครับมันจะเป็นกรุ๊ปหน่อยตาม backing track นะครับลองเปิด backing track แล้วซ้อมถ้ามันช้าถ้ามันเร็วมากไปก็ลองหาโปรแกรมอย่างโปรแกรมพวก เอ ไอ เอ็ม พี อย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถยื้อให้มันช้าลงได้นะครับอ่า ช้าๆนะครับ ง่ายๆนะครับเห็นไหมครับคู่แปด เห็นไหมครับอ่า อ่าแค่นี้เอง อ่า อ่าง่ายๆนะครับอ่า อาจจะหรือว่าใครอาจจะ apply ใส่ลงไปก็ได้ เห็นไหมครับอ่าแต่ว่าทำนองหลักก็คือมันฝึกยังไงมันฝึกยังไงให้เรามือเราใช้ได้ยังไงก็คือ เห็นไหมครับ อ่ามันเป็นกลุ่มที่กระชั้นชิดมาก นะครับถ้าเราจะเล่นนะถ้าเล่นตรงนี้มันก็ไม่มันก็จะออกไม่ค่อยเป็นเม็ดหน่อย อ่าเห็นไหมครับอ่าถ้าเล่นนี้มันจะเกิดเสียงกลางมันมีเสียงสามด้านลองไล่นะครับ ครับ ครับ เห็นไหมครับซาวมันจะแตกต่างกันถ้าเราอยากได้กรุ๊ปฟังเม็ดๆหน่อยก็ผมก็จะมาเล่นตรงนี้เอานะครับ นะครับ อันนี้จะยากหน่อยเป็น hammer on นะครับนะฝึกให้เราเร็วขึ้น นะครับ นะครับมาปุ๊บเลย เห็นไหมครับ แล้วฝึกอย่างนี้ก่อนก็ได้ ช้าๆนะครับ อ่านะครับ ที่ผมเคาะเนี่ยเพราะว่าเออผมเคยบอกทีนึงว่าคือผมผมจะมองเป็น เป็น snare เห็นไหมครับมันจะมีการเคาะขึ้น อ่านะครับอ่าเป็น D minor กับ C ตาม backing track อ่าสมมุติว่ากลองก็จะขึ้นมานะครับช้าๆนะครับ อันนี้เปิดในในคอมโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ก็อ่านไป ลองเล่นๆดูนะสำหรับผู้ที่ อินไว้ได้อะไรเงี้ยผมก็เล่นมั่ว อ่ะ ก็ที่แนะนำก็จะเป็นกรุ๊ปตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับมือมันจะ มันอยู่คู่กันอ่าถ้าเราไม่ทัน นี้ก่อนก็ได้ไม่ต้องเล่น hammer on ก่อนได้ นะครับถ้าจะจำก็คือแค่เห็นไหมครับมันมีแค่ตรงนี้ตรงนี้เป็นตัว L เห็นไหมครับแต่ตัวนี้เราไม่ได้กด เหมือนกับเพลง Red Hot อันนี้ก็ออกเป็นฟังนะ ก็วางไปนะครับเราฝึกช้าๆก่อนอย่าเพิ่งไปไวนะครับโอเคก็ขอขอบคุณมากที่ ที่แนะนำเข้ามาผม Bird Basic นะครับขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวที่ถามเข้ามาผมก็จะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากนะครับ